สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิพาเกิดนวล ชื่อเล่นชื่อพลอย อายุสิบเอ็ดปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ครอบครัวมีสามคน คุณพ่อชื่อนายเสรีเกิดนวล คุณแม่ชื่อนางกาญจนาเกิดนวล เรียนอยู่โรงเรียนวัดลำลึกจังหวัดตรัง คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูรัฐการเพชรบุรดา ชอบสีเขียว ชอบทานข้าวผัด มีความสามารถพิเศษคือว่ายน้ำ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ